คราบสกปรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกทีอีกที โอเคใช้ได้ TOM RTG นะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับในการดูแลรักษารถยนต์ของเรานะครับผม วันนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่มันหมดอายุแล้วที่เราคิดว่ามันหมดอายุแล้วนะใช้ได้ปีกว่าสองปีแล้วมันก็แบตอ่อนเสื่อมสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วเราก็จบด้วยการไปซื้อแบตใหม่นะครับผม แต่มันมีวิธีการนะครับที่จะฟื้นฟูสภาพแบตเตอรี่ด้วยตัวท่านเองที่บ้านนะครับ ง่ายๆก็ ประหยัดตังค์ได้หลายพันนะครับ ใครมีรถหลายๆคันจะรู้นะครับว่า maintain แบตรถแต่ละคันน่ะมีบ้านมีสามคันสี่คันเนี้ยเป็นหมื่นนะ ประหยัดตรงนี้ได้ก็ประหยัดกันไปนะครับ เป็นวิธีการที่ไม่ยากนะครับผม ยังไงก็ไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับผม
โอเค
เลย
นิสสันนีโอครับคันนี้ แบตเตอรี่เสียคือแบตหมดสตาร์ทไม่ติดเลยปกติแล้วถ้าเราแบตหมดเนี่ย ก็พ่วงแบตแล้วก็ไปร้านแบตซื้อแบตก้อนใหม่มานะครับ แต่ก็จะมีวิธีแก้ไขอยู่เบื้องต้นนะส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะยืดยืดอายุแบตเตอรี่ได้ ได้นานอยู่นะ ไม่มีใครไม่ค่อยมีใครรู้
ปีกว่า
เอาแบตลูกเนี้ย มา เขาเรียกว่าอะไรมาเคลียร์พวกตะกันที่มันเกาะอยู่ในแผ่นธาตุข้างในออกนะครับแล้วมันก็จะสามารถใช้ต่อได้อีกนะถ้ามันไม่แบบสาหัสจริงๆครับขั้นตอนแรก คือ เดี๋ยวเราจะต้องคว่ำ คือเท น้ำกรดเดิมในแบตเตอรี่ออกมาทั้งหมดก่อนนะครับ อันนี้มันมันเป็นน้ำกรดเลยนะอย่าเอามือไปแตะไปโดนมันละ ก็เทของเก่าออกให้หมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปน้ำร้อน น้ำร้อนนะครับเดี๋ยวก็คือ เคยเห็นขั้วแบตนะขั้วแบตที่มันสกปรกอ่ะมีตะกันขึ้นใช้น้ำร้อนล้างอันนี้เช่นเดียวกันเราเอาไปล้างแผ่นธาตุข้างในนะก็จะใช้น้ำร้อนเหมือนกัน จับไป ก็กรอกเข้าไปนะครับทีละช่อง อ่านี่รอบแรกนะครับ รอสักพักหนึ่ง มันก็จะไปละลายคราบไอตัวตะกันที่แผ่นธาตุออกนะฮะ หลังจากที่เราคว่ำแบตแล้วก็ล้างตัวตะกันจากแบตเตอรี่ออกไปแล้วเราต้องใช้ น้ำกรดแบตเตอรี่ใส่เข้าไปแทนนะครับมันเราจะไม่ใช้น้ำกลั่นนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะชาร์จไฟทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับผม น้ำกรดแบตเตอรี่ก็หาได้ตามร้านอะไหล่ทั่วๆไปนะครับ นี่ซื้อมาสี่ขวดเลยเผื่อขาดเผื่อเหลือ นี่ คราบสกปรก โอ้ เยอะมากนะอันนี้คือพวกตะกันที่มันเกาะอยู่ตรงแผ่นธาตุนะครับ แล้วไอมันเนี่ย มันก็ยังเป็นไอของน้ำกรดอยู่นะครับ หายใจเข้าไปนี่มีสำลักเลยทีเดียว เดี๋ยวจะเติมอีกรอบนึงนะน้ำร้อนลงไปอีกรอบนึง ใส่น้ำช่วยล้างด้วยนะครับมันดำมากลูกนี้ ไหนแบตลูกเล็กเขย่าง่ายไหนแบตลูกใหญ่ก็ ความเอา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำกรดแบตเตอรี่ลงไป เหมือนเติมน้ำกลั่นอันนี้ให้เท่ากับปริมาณเดิม แบตลูกเล็กก็ประมาณ สามขวดน้ำกรดสามขวดนะครับ ใส่น้ำกรดครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาไปชาร์จ ชาร์จก็ไม่มีอะไรมากใช้เครื่องชาร์จแบตที่มีขายอยู่ตามอินเทอร์เน็ตนะใช้ใช้ได้ ตอนชาร์จก็เปิดฝาไว้ ทีนี้ก็รออย่างเดียวจนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มนะครับ หนึ่งคืน เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จเสร็จแล้วเดี๋ยว มาลองใส่ดู นี่ เห็นเปล่าวะ ตามแนวตามแนว อ่าพอเห็นอยู่เต็มแล้วเดี๋ยวลองใส่ดูครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าติดไหมเมื่อวาน กว่าจะเริ่มใสถือว่านานมาก หลายรอบมากนะ เลยใส่น้ำร้อนไปสองสองหม้อ เขย่าเขย่าใช่ไหมเสร็จแล้วก็น้ำธรรมดาอีกหลายๆรอบก็ยังดำอยู่แล้วก็มาน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ คือก็ทำไปจนกว่ามันจะเริ่มใสแล้วเราก็พอนะฮะ แต่ แบตก้อนนี้ มันมากับรถที่เก่าก็ไม่รู้ว่าสภาพมันจะเป็นมันจะ มันจะกลับมาได้แค่ไหนนะครับแต่เท่าที่ทำมาก็คือ มันก็ใช้ได้หลายคันแล้วแล้วก็อยู่ได้นานด้วย อยากจะพูดว่าแนะนำว่าทำสักปีละครั้งเลยยังดีนะครับคือถ้าปล่อยนานเนี่ยตัวแผ่นธาตุมันกร่อนด้วยนะไม่ใช่แค่ว่ามันตะกันมันไปเกาะ มันทำแผ่นธาตุให้เสื่อมสภาพด้วย ทีนี้ยิ่งล้างยิ่งหดนะฮะ ทำทุกปีก็ดีเหมือนกันนะพูดถึง แล้วไอ้เครื่องชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้หลักไม่ถึงพันน่ะ แล้วก็ติดไว้ประจำบ้านนะไม่ได้ใช้งานยากอะไรเสียบปลั๊กคีบไฟมันมีมันมีที่ปิดขั้วก็ไม่ต้องกลัวนะมันมีมันมีเขาเรียกว่าอะไร วงจรป้องกันการสลับขั้วอยู่แล้วนะครับ ไอ้เครื่องชาร์จที่ว่าเนี่ย ไอ้เครื่องชาร์จที่ว่าเนี่ยเออ นะ ที่คีบคีบขั้วแบต แล้วก็ เนี่ยเสียบปลั๊กบ้านนะครับ แล้วมันก็ทำให้เองชาร์จเต็มมันก็หยุดอะไรก็ว่ากันไปออโต้นะครับ ไม่กี่ตังค์หาซื้อเอาในอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค ใส่เรียบร้อย มั่นใจมากนะครับ ขันแน่นเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าชัวร์ เสียดายเราไม่มีเครื่องวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ เอาก็เอาแบบบ้านๆนี่แหละ สตาร์ทติด สองสามรอบเรียกว่าใช้ได้ ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือน้ำกรด ต้องเอามาใส่นะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดว่าเอามาเอาน้ำกลั่นมาเติมนะ มันจะชาร์จไม่ได้นะครับ เอาน้ำกรดเติมเข้าไปก่อนชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ maintain ตามปกตินะครับ นี่เป็นข้อดีของแบตเตอรี่น้ำ ไฟติดนะครับ ไฟแรงไฟแรง อ๋อ ใช้ได้นะครับ ติดนะครับ สตาร์ทติดนะครับ อืม โอเค ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ไหนไหนดับเครื่อง ดับเครื่อง อีกทีอีกที
ขนาดเปิดไฟเปิดแอร์ด้วย
เนี่ยเปิดไฟเปิดแอร์ด้วยนะครับ โอเค ใช้ได้ อ่า ก็จบลงเพียงเท่านี้ คิดว่าใช้ได้แล้วแหละ สตาร์ทสองทีติดนะครับ
ครับ เป็นไงครับ จบกันไปแล้วคลิปนี้นะครับผม สรุปนะครับ การฟื้นฟูแบตเตอรี่ทำให้รถกลับมา อ่า ไม่ใช่ทำให้รถกลับมา ทำให้แบตเตอรี่กลับมาสามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูอย่างในคลิปตอนสุดท้ายนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ สองถึงสาม ครั้งต่อเนื่องกันเลยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นวันนั้นก็ยังสตาร์ทได้อยู่นะครับ ข้ามมาอีกวันหนึ่งก็ยังสตาร์ทได้ปกตินะครับ เพียงแต่ไม่ได้ถ่ายไปแล้วนะครับผม ก็เอาเป็นว่า แบตเตอรี่ใครนะครับ ปีสองปีนะครับ สามารถฟื้นฟูได้แน่นอนนะครับ สภาพแผ่นธาตุนี่ก็คงจะยังโอเคอยู่แหละ ไม่ได้เละเทะเกินเยียวยามากนัก แต่ถ้าใครทิ้งไว้จนแบตแห้ง ไม่มีน้ำกลั่นเหลือเลย แล้วมันเสียเนี่ยนี่ต้องดูเป็นเคสไปนะครับ แต่ยังไงแล้วก็อยากให้ลองวิธีนี้ดูก่อนนะครับผม ก็คือมันก็ไม่ได้ยากนะเท่าที่ดูน้ำร้อนเทลงไปล้างเทออก แล้วก็ใส่น้ำกรดแล้วก็ชาร์จนะครับ ก็กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่สำคัญก็ประหยัดเงินไปได้เยอะมากๆนะครับ จริงๆต้นทุนมันมันนิดเดียวอะไม่ถึงร้อยหรอก แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าร้านแบตคิดค่าชาร์จอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็ตีไว้ว่าประมาณนั่นแหละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไม่น่าเกินนะครับ รวมค่าน้ำกรดแล้วด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปนำเสนอกันใหม่นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาอีกต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ